ไข่เจียวชะอมสูตรบ้านๆ เชฟบ้านๆ ภัตตาคารบ้านทุ่งเพื่อนๆ มา <laughs> ไปเลย รอให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงครับผม เพราะว่าทอดชะอมมันจะได้สุกๆ ได้กรอบๆครับผม ประมาณนี้นะครับ ไข่เจียวของเราพร้อมแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห ไข่เจียวชะอม ชะอมไข่เจียว เอาแบบทั้งดุ้นเลยครับเพื่อนๆ เอาแบบทั้งดุ้นเลยครับ แบบ อย่า ชุบแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ แบบนี้เลย นี่ครับ แบบนี้เลย ว้า เบาไฟนิดนึง เดี๋ยวไข่จะไหม้ก่อนสุก นี่ครับเพื่อนๆ กินทั้งดุ้นอย่างเงี้ยครับ <laughs> ดูที่การพลิก พลิกต้องพลิกแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ อย่างงี้ทั้งดุ้นเลยครับ <laughs> เป็นไงครับผมหน้าตา <laughs> สีสัน ฟุ้งฟิ้งเลยครับ ฟุ้งฟิ้ง ไข่สี่ใบนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย ไข่เจียวฟุ้งฟิ้ง วันนี้ลูกสาวคนสวยอยากทานครับผม นี่ครับเพื่อนๆ อาจจะได้ที่แล้วครับเพื่อนๆ ครับ ตรงนี้ เพื่อให้ข้างในมันจะได้สุกครับเพื่อนๆ ข้างในไข่จะได้ไม่สุก ตรงเนี้ยไข่ยังไม่สุกครับผมเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ ไข่ยังจะเป็นดิบๆอยู่ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้นะครับ มันจะเรียกว่าจะไหม้ก่อนสุก เราค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆ สีสันเป็นไงครับผม หน้าตาเป็นไงครับผม ดูดีไหมครับคุณลูก เดี๋ยวจะได้ที่แล้วครับผม ทอดให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึง กับทั้งก้านเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆ <laughs> ประมาณนี้เลยครับผม เอ๊ะ อันนี้มันไข่เจียวหรือไม้เทเบิลเทนนิสเนี่ยครับผม <laughs> ดูดีๆเหมือนไม้เทเบิลเทนนิสเลยครับผม ครับผมเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมนะครับผมนี่ครับ ไข่เจียวเทเบิลเทนนิส <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดคอมเมนต์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม